สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุสุคนมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่ 27เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565 ครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ในคอกเนาะครับเนาะมื้อนี้ นี่ครับตัวลูกเพิ่น โครงสร้างใหญ่ยาวสูงนะครับเด้อ ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะ นี่ครับแม่ลูกคมนี่นะครับผม นะครับตัวแม่เพิ่นนี่ความสูงดีอยู่150บวกขึ้นไปนะครับเด้อ ลูกแรก พูดนะครับ งัวเพิ่งได้ลูกแรกนะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลครับนี่ เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้กันเลยครับขาหลัง ลูกเพิ่นเหยียดเป็นเหยียดตรงเป็นตรงครับ มานะครับเบิ่งเอาเลยครับผมงัวแม่ลูกคมนี่ เชื่องดีนะครับเด้อตัวลูกคน เชื่องเชื่องครับผม นะครับตัวแม่เพิ่น รับประกันกับขาทกขาถอนหางมกหางดอกนะครับเนาะ ในราคาที่เปิดไว้ก็ 82,000 นะครับนะ 82,000 นะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ ในราคาที่เปิดไว้ให้พิจารณา ย้ำความสูงแม่เพิ่นอีก150บวกนะครับเนาะ แม่เพิ่นก็ยืนเหยียดตรงดีครับผมขาหลัง ที่สำคัญกับเพิ่งหัวเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ ไปเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลแล้วครับนี่ นะครับตัวลูกคนก็ใหญ่ยาวสูงนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ ความสูงลูกเพิ่นประมาณ130 135เนาะครับเนาะ หัวโครงสร้างสูงนะครับ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัว โครงสร้างใหญ่ๆยาวๆสูงๆแม่ลูกผมนี่ได้การครับผม ในราคา 82,000 เนาะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสาน คือเก่าคือเก่าแล้วครับผม หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเนาะหัวนมเพิ่น สี่หัวนมเนาะครับเนาะ นั่นนะครับปานเพิ่นมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเด้อ จำง่ายๆครับงัวแม่นี่ เรื่องคอเรื่องท้องกันเนี่ยนั่นนะครับตามที่เห็นเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับเด่นๆเลย แดงๆเข้มๆมีปานอยู่ ทั้งสองข้างเนาะครับเนาะ เป็นงัวกับเครื่องเรื่องมันบดนะครับ คอเข้าดำใบหูดำ กีมิดำ นะครับคอเข้าเพิ่น หน้าหลัง ดำดีเนาะครับเนาะ นั่นครับลำตัวเต็มๆเพิ่น ความสูงก็ตามรายงานเลยเนาะครับเนาะ ว่าแฟนเพจแฟนครับ อยากได้หัวใส่ น้อยๆก็มีนะครับเด้อ นี่เนาะครับเนาะ มีอยู่อีกสองโคมครับผมขึ้นมา แบบได้ก็ได้นะครับเด้อ มันอยู่ฝูงม้าเนาะครับเนาะนี่โคมนี่ก็ได้ แม่ลูกลูกภูครับนี่ เรื่องง่ายๆซื้อขายของคล่องนะครับปล่อยไปทงให้ทงน้ำบัดเท่านั้นครับทางพี่ มันอยู่ฝูงม้าแม่ น่าจะผสมมาแล้วเนาะครับเนาะแม่นี่ คุณครับพุ่งเพิ่น ว่าอยากได้ไส้น้อยๆก็ได้นะครับเนาะมีให้เนาะครับเนาะ ความสูงแม่เพิ่นก็130นี่ครับผม แม่ลูกลูกผู้ โคมนี่กับแม่ลูกลูกผู้คือกันครับผม มีอยู่สองโคมนะครับเนาะใส่จิ๋วๆ นี่ครับ ราคากัดจัง โทรมาต่อรองเมืองนะครับเนาะ แม่ลูกคุ้มนี่เปิดไว้เมื่อไหร่ครับผม 44,000 เนาะครับเนาะ 44,000 ครับผม แม่ลูกลูกผู้นี่ครับตัวแม่คน ตัวลูกครับ อับแสงนะครับเนาะมืด เอาเบิ่งแม่ลูกโคมใหญ่ก่อนครับ นี่ครับจีมีเพิ่นดำคอเข้าดำจีมีดำ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับนะ เป็นงัวลูกแรกเนาะครับเนาะ เอาไปเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์งัวโครงสร้างใหญ่ๆแนวนี้ได้กันครับผม ที่ดีที่สุดก็คือตัวแม่เพิ่นออกสไตล์บามันไทยใหญ่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้กันครับ เมื่อเชียงดีเลยครับนะ เขามาหาคนดีเนาะครับเนาะ นะครับผมเบื้องแผ่นหลังก่อนครับ เล็กน้อย ขึ้นมาอยากได้ก็โทรด่วนนะครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ทุกโตทุกโค้มนะครับเนาะ ทุกคลิปครับผมของฮั้วเฉ่าเย่าด้วยครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ราคากับต่อรองกันได้คือเก่าแถมส่งฟรีอีกต่างหากเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ